สวัสดีครับทุกคนไหนใครที่เคยใช้ยาสีฟัน Wonder Smile แบบเดียวกับแขครับลองคอมเมนต์มากันหน่อยครับซึ่งแขเองนะครับก็ใช้ยาสีฟัน Wonder Smile มาเนี่ย3 ปีกว่าแล้วครับบอกเลยว่าติดมากๆไปไหนต้องพกไปด้วยตลอดจริงๆตัวเองก็เป็นคนเปลี่ยนนะฮะลองเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นดูแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวก็กลับมาที่ Wonder Smile นะครับบอกเลยว่ายาสีฟันของ Wonder Smile เนี่ยนะครับหลอดเดียวจบนะครับเพราะยาสีฟันของ Wonder Smile นะครับช่วยทำให้ฟันของเราขาวขึ้นนะครับรู้สึกสดชื่นทุกครั้งนะครับเมื่อแปรงนะครับทำให้สุขภาพปากและฟันนะฮะเหงือกของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของกลิ่นปากนี่บอกเลยว่าช่วยลดได้ดีเยี่ยมเลยครับและที่สำคัญที่ love มากๆเลยก็คือตื่นมาน้ำลายไม่บูดอันนี้คือทีเด็ดเลยครับ แต่วันนี้ครับทุกคนแขไม่ได้มาเฉพาะเรื่องยาสีฟันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแขมาพร้อมกับนี้เลยน้ำยาบ้วนปากที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้พี่มดดำเนี่ยพูดแล้วพูดอีกพูดถึงบ่อยๆจนแขเนี่ยอดใจไม่ไหวต้องเอามาลองเลยนะครับนั่นก็คือ Wonder Smile Bamboo Mouth Wash นั่นเองครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่า Wonder Smile Bamboo Mouth Wash ตัวนี้นะฮะพอเราบ้วนออกมานะฮะเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกต่างๆคราบโปรตีนอะไรเนี่ยจะหลุดออกมาเลยเราก็แบบเฮ้ยมาขนาดนั้นเลยเหรอมันใช่จริงเหรอ แต่ว่าไหนๆก็ได้มาแล้ว ต้องลองดูสิลองให้รู้กันไปเลยเรามาลองกันเลยครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะฮะมาดูกันนะฮะว่าพวกคราบโปรตีนสิ่งสกปรกต่างๆที่ติดอยู่ในฟันเนี่ยมันจะออกมาจริงหรือเปล่าแล้วก็มันจะทำให้สุขภาพปากและเหงือกฟันของเราเนี่ยแข็งแรงจริงหรือเปล่านะมาดูกัน มาดูกัน โอ้ยทุกคนนี่เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมที่เขาบอกว่าค่าโปรตีนที่ผสมกับน้ำลายนะกรดอะมิโนนะฮะแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในปากเราเนี่ยมันจะหลุดออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญสุดๆนะคะน้ำยาบ้วนปากตัวนี้นะฮะเขาไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของปัญหาฟันผุกลิ่นปากหรือปัญหาต่างๆในช่องปากนะฮะเขายังช่วยนะฮะบำรุงเหงือกและฟันของเราให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วยครับ คือปากแขตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นนะฮะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลยครับ
เมื่อใช้แล้วนะครับ ปากแขรู้สึกสะอาดขึ้นเลยครับ ลมหายใจหอม fresh สุดๆเลยครับ และที่สำคัญตัวนี้นะฮะเขามีนวัตกรรมครับ Bio Nano Shield 3 plus 1 จากไต้หวันนะครับ ที่ช่วยกำจัดคราบโปรตีนและสิ่งสกปรกที่สะสมในช่องปากแบบหมดจดเลยครับ ตัดต้นเหตุปัญหากลิ่นปากคราบหินปูนเหงือกอักเสบฟันผุและบำรุงฟื้นฟูสุขภาพช่องปากเหงือกและฟันแบบครบจบในขวดเดียวจริงๆครับ
สิ่งสำคัญที่แขอยากบอกเลยนะครับ ก็คือน้ำยาบ้วนปากตัวนี้นะครับ อ่อนโยนมากจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี SLS นะครับไม่แห้งเวลาใช้นะฮะไม่ระคายเคืองครับ แล้วก็สดชื่นยาวนานถึง 24 ชั่วโมงครับ เพราะตอนนี้นะนอกจากพกยาสีฟันไปไหนแล้วนะ ยังต้องพกนะฮะน้ำยาบ้วนปากไปด้วยคู่กันทุกที่เลยฮะขาดไม่ได้เลยครับ สำหรับพวกเธอที่ยังไม่เคยลองนะจ๊ะ แค่บอกเลยว่าต้องลองแล้วจ้ะ ไม่ลองไม่ได้แล้ว